ที่วัดวัดนี่แหละ เออ นี่ใช่ใช่นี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 ่ โอ้นี่ วัด โคกปราสาท ใช่ใช่ถูกต้อง
เราได้มาถึงปราสาทหนองปล่องนะครับ ปราสาทหนองปล่อง ตั้งอยู่ที่อำเภอ ชำนินะครับ จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ จะเป็นซากสลักหักพังนะครับ ปราสาทที่เป็นที่พักของคนเดินทาง แห่งที่สิบสามจากเมืองพระนครไปเมืองพิมาย แต่เป็นแห่งที่ห้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายว่ากรมศิลปากรเขาบรรยายว่าอย่างอย่างไรบ้างนะครับ นะครับป้ายบอกว่าอยู่ที่ตำบลหนองปล่องนะครับ อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพังทลายลงมาหมดแล้วนะครับ ก็ จะมีหลักฐานว่าเป็นธรรมศาลาก็ คือธรรมศาลาก็คือที่พักของคนเดินทางจากเมืองพระนคร หรือปัจจุบันเป็นจังหวัด เสียมเรียบในกัมพูชานะครับ มาเมืองพิมายนะครับ ได้มีจารึกอยู่ที่ปราสาท เรียกปราสาทพระขันนะครับว่า เป็นเส้นทางนะครับ มีธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทาง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเป็นคนสร้างนะครับจากเมืองพระนครมาเมืองพิมายนะครับมีหลักฐานปรากฏไว้ว่าเป็นเส้นทางการค้าขายหรือการเดินทางมาเมืองพิมาย มีอยู่สิบเจ็ดแห่งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้มาพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงไหมนะครับซึ่งอยู่ในประเทศไทย เก้าแห่งนะครับ ซึ่งเราก็ได้เดินทางมานะครับ แห่งแรกก็คือนะครับปราสาทตาเมืองตาเมือนนะครับ อันนี้คือแห่งแห่งแห่งแรกที่อยู่ในประเทศไทยตรงนี้เป็น กัมพูชา ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับที่กั้นเขตแดนระหว่าง กัมพูชากับไทย นะครับเส้นทางโบราณอันนี้เราก็ไปมาแล้วนะครับทม บ้านบุเราไปมาแล้วแล้วก็ หนองปล่องตอนนี้เรามาถึง ปราสาทหนองปล่องนะครับ ซึ่งเป็น แห่งที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ หลังจากหนองปล่องแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหนองตาเป่ง ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปเลยเพราะอยู่ อยู่ อยู่ไม่ไกลมากนักนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปราสาท หนองปล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปราสาทกันครับว่าจะมีหลักฐานร่องรอยให้เห็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะครับ พอดีมาช่วงเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ จะเห็นดวงดวงอาทิตย์ ออกตก ทางซ้ายมือนี่จะเป็นทิศเหนือก็จะเป็นกำแพง ทางขวามือก็จะ มี ช่องหน้าต่างอยู่ห้าช่องนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพบเป็นบาลายอยู่นะครับจะมีอยู่ทุกแห่งนะครับ คือเป็นบาลาย หรือเป็นสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำจะมีอยู่ทุกแห่งนะครับ ก็สระน้ำนี่ก็เหมือนกับว่าเป็น ที่ ชำระร่างกายนะครับเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเข้าไป บูชาหรือคารวะหรือ ไปทำพิธีต่างๆภายในปราสาทนะครับ ก็จะเป็นแบบแบบแบบแปลนเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้เราก็มาดู เราต้องเดินไปทางทิศตะวันออกก่อนครับ ทางเข้านะครับทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออกว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ อันนี้อยู่ภายในวัด พุทธบูชานะครับ อยู่ภายในวัด เป็นวัดพุทธบูชาหรือวัดโคกปราสาทนะครับ ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เราก็มา ทางประตูประตูเข้าจะอยู่ทางทิศตะวันออก นะครับจะมีอะไรให้เราดูไหม นะครับก็จะเป็น แค่กองเอ่อ ศิลาแรงนะครับหินศิลาแรง ก็พังลงมานะครับ ทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นแค่กำแพง จะไม่มีช่องหน้าต่างครับ เดี๋ยวลองลองมาดูทางด้านทิศเหนือ ก็จะพบเป็นกำแพงเหมือนกันนะครับ เป็นกำแพง เฉยๆ ยังมีร่องรอยให้เห็นอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็พังทลายลงมา จะเป็นหินศิลาแลง นะครับ เป็นแค่กำแพงนะครับ ส่วนกรอบประตู จะอยู่ทาง ทิศใต้นะครับ เดี๋ยวเราซึ่งกรอบประตูก็จะเป็น หินทรายนะครับ แล้วก็จะไปดูว่ายังมีหลงเหลือให้ดูไหมกรอบประตูนะครับ กรอบประตูแล้วก็กรอบหน้าต่างจะเป็นหินทราย นี่ทางทิศตะวันออก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประตูทางเข้านะครับ มันกองสูงนะครับ คงจะ มีการทับถมลงมานะครับ เลยไม่เห็น กรอบประตูหินทราย ถ้าทางทิศใต้ทางนี้ครับ ก็ต้อง จะต้องมี กรอบหน้าต่างนะครับ ซึ่งมีหน้าต่างอยู่ห้าช่องนะครับ ทางทิศใต้ ตอนนี้มัน พังทลายแล้วก็ทับถมสูงนะครับ ประมาณ เกือบสองเมตรนะครับ ก็ อาจจะถมกรอบหน้าต่างเอาไว้ ตรงนี้จะมีอยู่ท่อนหนึ่งครับ น่าจะเป็นกรอบหน้าต่างนี่ครับ เป็นหินทราย ยังพอให้เห็นร่องรอย